มายังมายัง เฮ้ยมาแล้ว2 ล้านแล้วจ้าภายใน2 ชั่วโมง2 ล้านวู้ ฮัลโหล สวัสดีค่ะพบกับแอมYaitingKampongนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรามา reaction แบบนานมากๆแล้วนะคะ ที่ไม่ได้รีวงนี้มาสักทีจนเขาได้กระทั่ง comeback วันนี้นะคะ ก็คือ EXO Don't Fight the Feeling อ้าวทุกคนนะคะคือโหรอนานมากกว่า EXO จะ comeback นี่ดีใจมากๆเลยอ่ะที่จะได้มา reaction EXO อีกครั้งนะคะ ก็คือตั้งแต่ Obsession คือแบบตั้งแต่แอมเรียนมหาลัยประมาณปี 2 ปีแล้วอะคือนานมาก โหยก็จะ comeback ได้จนไม่รู้ว่า EXO กี่คนแล้วที่เข้ากรมแต่ว่างานนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาถ่ายกันก่อนที่ 92 ลายพี่ชานยอน พี่เฉย พี่แบ็คเข้ากรมไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ Don't Fight the Feeling น่าจะเป็นเพลงสนุกสนุกสดใสเนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน 1 2 3 Don't Fight the Feeling มาโอ้ยหล่อมากเซฮอน โอ้ god เห็น comeback นี้มีอีชิงด้วยนะคะ โคตรดีใจ อ้าวว้าว โอ้หล่อมาก หล่อมาก จงเอ เออ เฮ้ยเพลงดีเพลงดีมาก มี หกคนเนาะ ขาดพี่เฉินปะ เพราะพี่เฉินเข้ากรมแล้ว โอ้ยหล่อมาก อ้า อ้า อะไรอ้า โคจิจังเลย เอ้ยจงอินผมส้ม ว้าว ว้าว คนหล่อมาก โอ้ยดีมาก หล่อ เขาถ่ายแยกค่ะ เขาถ่ายแยกค่ะ เสียดายอะทำไมไม่เต้นด้วยกันอ่ะ ใช่พี่เฉินไม่อยู่ พี่อีชิงไปไหนอ๋ออยู่นี่ไง ไปไหนกันตัว โอ้ เฮ้ย โอ้ย เขาถ่ายแยกปะ เขาถ่ายแยกปะ เพราะว่าถ่ายนี้ยุคโควิดอย่างเงี้ย ถ้า EXO-L คนไหนรู้เรื่องนะคะว่าพี่อีชิงอ่ะได้ถ่ายกับ EXO จริงๆหรือเปล่า ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากรู้จริงๆ ไม่ได้ตามข่าว EXO มานานมากแล้วเนาะทุกคน คือแบบดีใจมากทุกคนที่มีพี่อีชิงมาร้อง comeback จริงๆคำขอของดิฉันเป็นจริงค่ะหลังจาก Reaction Obsession นะคะทุกคนที่ฉันแบบว่าให้อีชิงมา comeback comeback จริงด้วย ESM ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง แต่ว่า ESM นะ comeback นานมากกว่าจะ comeback นะคะทุกคน ขอคอมเมนต์ในส่วนเรื่องเพลงก่อนเพลงแบบดีมากดีดีดีมากไม่ผิดหวังเลยจริงๆ Don't Fight the Feeling ก็คือมันแบบว่า โหยเป็นเพลงที่ทำให้หายเหนื่อยอีกเพลงหนึ่งเลยอะ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัลบั้มนี้จะตามไปฟังนะคะเกือบทุกเพลงในอัลบั้มนี้เนาะ ทุกคนอย่าตกใจ EXO-L ทุกคนนะคะ ก่อน comeback คือเคลมหนักมาก EXO จะ comeback แล้วนะคะ ไปดูกันได้นะคะโอเคเรามาคอมเมนต์สมาชิกกันก่อนเนาะ ก็ขาดไปหลายคนเลยเพราะว่าเข้ากรมด้วยเนาะ ต้องขอโทษ EXO-L ทุกคนนะคะ ที่แบบว่าหลงไหล <laughs> ลืมไป ลืมมันไม่ได้ติดตาม EXO มานานแล้วจริงๆนะ คือโอ้โห นานมาก เป็น EL เก่านะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตเลยนะ ต้องขอโทษ EXO-L ทุกคนด้วยนะ อย่าตีเรานะ comeback ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็น 6 คนนะคะ จาก 9 คนนะคะ ในสมาชิกที่มีอยู่เนาะ ก็จะขาดพี่ซูโฮเฉินนะคะ ก็จะมีพี่อี้ชิงมาสมทบด้วยคือดีใจมา ฉากแรกจะเป็นฉากพี่ดีโอนะคะ พี่ดีโอคือดีใจมาก คือแบบตั้งแต่เขาออกจากกรมมา ใน main vocal อ่ะคือขาดเสียงพี่ดีโอไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ทุกเพลงที่มี EXO คือเพลงไหนที่ขาดเสียงพี่ดีโอไปคือมันแบบว่า เฮ้ยมันเหมือนขาดรสชาติไปอ่ะ อย่าง Obsession ก็น่าเสียดายเหมือนกัน น่าจะมีพี่ดีโอเข้ามาด้วยเนาะ แต่ว่าคนที่เหลือก็ทำได้ดีนะ ต่อไปนะจ๊ะ พี่แบคยอนคือหล่อหล่ออยู่แล้วทรงแบบนี้นะคะ เสียงก็ดีทะเลนทะเลนอีกแล้ว นี่พี่ใครคือผมฉีกแนวมาก ผมส้ม ผมส้มคือของพี่เขาก็คือมัน ด้วยความที่เพลงมันสไตล์แบบสดใสสนุกใช่ไหม พี่ใครแบบน่ารักมาก พี่จงอินน่ารักมาก คือเต้นทีแบบน่ารักอะ่ะ คือเพลงนี้มีแต่ความน่ารัก มีแต่ความสดใส มีแต่ความรู้สึกดี ความที่ออกปัวๆคือไม่ค่อยจะมีอ่ะ ก็คือมีแต่แบบความน่ารัก ความที่แบบหล่อเท่ smart อะไรประมาณนี้นะ พี่ชานยอนพี่ชานยอนหล่อมาก กลับย้อนได้เลยค่ะทุกคน คือแบบผมสีเทา เปิดหู เปิดหน้าผากคือตายมาก <laughs> นะคะ และต่อมาเซฮุน เซฮุนคือหล่อเหมือนเดิมหล่อ original visual เหมือนเดิมคือ หล่อจริงๆอ่ะไม่ เซฮุนอ่ะหล่ออยู่แล้ว และชอบฉากที่แบบแรปคู่กับพี่ชานยอนอ่ะ เป็น SOSC คือ เออ สวรรค์ ต่อไปนะจ๊ะ เป็นพี่ซิวหมินเนาะ พี่ซิวหมินก็คิดถึงเหมือนกันตั้งแต่แบบว่าพี่แกไม่ได้โปรโมทใน Obsession เนาะ พี่แกเข้ากรมแกเพิ่งมา comeback ตอนเพลงนี้เนาะ ใครที่เป็นเมนซิวหมินก็สบายใจได้เลยนะคะ ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือตั้งแต่ comeback ปล่อยรูป comeback ก็มาก็คือพี่อีชิงหรือพี่เล EXO ความหวังของ EL ที่ให้พี่อีชิงมา comeback คือเป็นจริงแล้ว คือดีมาก น่ารักมาก ที่เรารู้ก็คือเราก็รู้กันอยู่เนาะว่าทำไมถึงเต้นด้วยกันโปรโมทด้วยกันไม่ได้ เนื่องจากว่า พี่อีชิงเขาอยู่จีนเนาะเขาก็เลยต้องถ่ายแยกจาก EXO แล้วก็เอามายำถ่ายกันเอาเนาะก็ดีแล้วที่เขาอยู่ใน MV นี้อ่ะคือ EL จะร้องไห้เลิศมาก ESM มึงทำดี มึงทำดีได้แค่ว่าเอาพี่อีชิงกลับมาแค่นั้นเองแอมรู้สึกว่า MV เนี้ยมันเป็น MV ที่แบบว่าใครที่เหนื่อยจากการทำงาน ใครที่เหนื่อยจากทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะสลัดทิ้ง อยากจะแบบมีความรู้สึกดีๆ อยากจะระบายขึ้นมาฟังเพลงนี้ได้เลยคือมันดีมาก ต้องควรที่จะฟังจริงๆเพลงที่ดีมากๆเลยเพลงหนึ่งไม่ใช่ว่าอวยนะ แต่ว่าแบบ เฮ้ยไม่รู้จะพูดยังไงอะ เออมันเพลงมันดีไปหมดเลยอะอยากให้ทุกคนดูรู้และรู้ความหมายของมันมันดีจริงๆมันดีจริงๆนะคะจบแล้วนะคะกับการ reaction เพลงของ EXO นะคะ Don't Fight the Feeling นะคะ ก็สนับสนุนเพลง EXO กันด้วยเนาะ Comeback 7 มีนาวันนี้เรียบร้อยนะคะ ไปฟังกันด้วยนะคะ L เคลมเต็มที่ L EXO L ทุกคนนะคะ ก็จะเชิญชวนนอกด้อมหรือว่าในด้อมก็มาฟังกันให้เยอะๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมเอ็นดูช่องแอมด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าแอมอัพคลิปไปถึงไหนแล้วนะคะ ก็สนับสนุนเพลง Don't Fight the Feeling ด้วยค่ะเนี่ยนะคะ ไปแล้วนะคะ 안녕
Don't fight the feeling. 본능대로 가, babe. Don't fight the feeling. 너를 멈추지도 마. Don't fight the feeling, yeah. Don't fight the feeling, yeah. Don't fight it.